แค่เนี้ย แม่งใส่ด้วยกันหมดเลย อ่ะ ไม่ได้ปิดทีวีนิดนึง
แบตเตอรี่ต่ำฮะ กุญแจอัจฉริยะของ Nissan เรา ทำการ เปลี่ยนถ่านรีโมทแล้วนะฮะถึงเวลาละ เพราะว่าเดี๋ยวจะ สตาร์ทรถไม่ติด จะยุ่งกันใหญ่ครับ โอเค มาดูกันนะครับ ว่าการ วิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทของกุญแจ Nissan เขาเปลี่ยนกันยังไงครับ นี่ครับกุญแจแบบนี้ฮะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ Nissan มาดูวิธีกันนะครับผม นี่ครับ เอามา เปลี่ยนถ่าน กุญแจของ Nissan จะเป็น ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า นะครับ จากการที่ถ่านรีโมทของเรามัน อ่อนเป็นต่ำนะฮะ มันโชว์ที่หน้าปัดของ รถเราเมื่อกี้นะครับ ทำการแกะเปลี่ยนกันเลยนะครับผม เราต้องเอาตรงนี้ออกก่อน นี่ฮะเอา ออกครับผม แล้วก็แงะเลย ใช้นิ้วใช้เล็บเราฮะจิกลงไปเลยครับ ค่อยๆแงะครับนี่ฮะ เจอต้นตอนี่เจอมุมนะครับ แงะเลย ไล่ๆไปครับ แล้วก็ออกครับ นี่ฮะออกแล้ว ค่อยๆงัดครับ ใช้เล็บเรานี่นะฮะ ถ้าจะง่ายกว่านี้ก็ใช้ไขควง ปากแบนตัวเล็กครับ ค่อยแงะค่อยแชะอะไรครับ หาออกแล้วครับนี่ออกแล้ว นี่ฮะออกแล้วครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็แกะเอา ตัวนี้ออกเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ฮะเราก็ ใช้คีเอ้ปากแบนฮะงัดออกนิดนึงก็ออกแล้วครับ นี่ฮะ งัดออกได้เลย หลุดแล้ว หลุดแล้วครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ข้างล่างเป็นบวกครับข้างบนนี้เป็นลบ ก็แกะของใหม่ใส่ไปเลยนะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า นะฮะเพื่อนๆ ไปมาซื้อมาเปลี่ยนก็บอกร้านเขาว่า ถ่านรีโมทเบอร์สองศูนย์สองห้าครับ เอายี่ห้อไหนก็ได้ครับ นี่ ฝั่งนี้เป็นบวก ฝั่งนี้เป็นลบ เมื่อกี้เราใส่นี่ฮะเอาฝั่งบวกลงข้างล่างครับ อืมอันนี้ฝั่งบวกนะครับฝั่งบวกลงไปเลยครับ ง่ายๆครับ ก้อนละยี่สิบบาท ถ้าเราไปซื้อที่ ร้านที่เขาเปลี่ยนถ่านนาฬิกานี่แพงครับแพง ผมเคยซื้อมาเปลี่ยนตอนรีโมทตัวเก่าแล้วครับ ก้อนละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทครับ นี่เราไปซื้อในร้าน ใน ร้านขายของที่เขาขายอุปกรณ์พวกนี้ครับมีฮะ ทั่วไปเลย เสร็จแล้วเราก็ กดให้มันสนิทแล้วก็ ประกอบคืนฮะ เรากดครับ กดเลยครับ กดให้สนิทครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ประกอบตัวนี้ใส่คืน แค่นี้ครับเรียบร้อยครับแบตเตอรี่ถ่านรีโมทการเปลี่ยนแบตเตอรี่ผ่านรีโมท ของเราก็เสร็จสมบูรณ์ครับ โอเค โอเคครับผมกดเรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ